คือคนไม่เข้าใจเนาะคิดว่าแค่แบบเฮ้ยนอนกรนหยุดหายใจขณะหลับ
อา
ดูแล้วมันก็แค่เป็นปัญหาของการนอนใช่ไหม
อะฮะ
เราจะเข้าใจกันอย่างนั้น ไม่ใช่ การหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาโรคอื่นตามมาเพียบเลย
อืม
เบาหวานคุมไม่ได้ความดัน คุมไม่ได้นะความการอักเสบในร่างกายเกิดขึ้น อุบัติเหตุเพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก นะไม่ใช่อุ๊ยเครื่องเสียส่งไปซ่อมก่อนตอนนี้ก็เลยเกิดอาการ เกี่ยวกันเลยหมอบอกให้เกี่ยวเลยครับมันจะเกิดจากเครื่องนั่นแหละ ต้องรีบเอากลับมาใช้
เดี๋ยวพอดีจะไปทำ sleep test นะ
อ๋อ
ซึ่งคือซื้อเครื่องใหม่
ซื้อเครื่องใหม่ต้องใช้
ก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีสาเหตุจากอะไรบ้าง
นะ เวลาหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นปัญหาการนอนที่หมอบอกมันเป็นปัญหาทางร่างกาย เพราะว่าเวลาที่เรานอนเนี่ยร่างกายมันจะ
อืม
ส่วนหนึ่งจะ save พลังงานส่วนหนึ่งจะประมวลผล
อืม
ในสมองด้วยส่วนหนึ่งจะขับของเสียในสมองออก
อืม
ทีนี้เราพอนอนไปพักหนึ่งหยุดหายใจพอหยุดหายใจเนี่ยจังหวะที่เราหยุดหายใจเนี่ยสมองขาดเลือด
อืม
สมองขาดเลือดพอสมองขาดเลือดไปเลี้ยงสักพักหนึ่งไม่ไหวแล้ว เฮือกขึ้นมาตื่น
มีอาการอย่างงี้เปล่า
พอเฮือกตื่นปั๊บหายใจใหม่
ถาม
พอหลับจะสนิทเฮือกตื่น
เออ อ๋อ
หลับจะสนิทเฮือกตื่น เพราะนั้นสมองนี่แย่เลย
อืม
เบาหวานความดันก็ขึ้นหมดที่นั้นไม่ได้นะครับไป รีบเอามาใช้เนาะ